เพราะฉะนั้น key ของการทำได้เรื่อยๆ ก็คือต้องเป็นหนี้
โอเค
การเป็นครีเอเตอร์นี่มันคือเกมของพลังนะเพราะมันคือเกมของการทำเลยคุณที่คุณไม่เห็นอะไรอ่ะ
เออ ๆ
บางทีทำไปเสร็จโอ้โหตัดต่อถ่ายทำแทบตายคนไม่ดูอย่างเงี้ย
อืม
ใจเราก็ไม่ได้ละมันมันไม่ฮิวใจไงคุณแม่ ถ้าเธอทำกับข้าวเก่ง
อืม
เธอไม่ควรเอาเวลามาตัดคลิป เธอควรเอาเวลาไปทำกับข้าวให้เยอะที่สุด คือเราเก่งอะไรอ่ะในคอนเทนต์เอาเวลาไปทำสิ่งนั้นดิ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมวันนี้แปลกตานิดนึงไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้มากับคุณกระหล่ำด้วยนะคะซึ่งคุณกระหล่ำจริงๆก็โผล่มาอยู่เรื่อยๆแหละนะคะคุณกระหล่ำเป็น
อืมมา ต้องค่ะ อืม
partner ของแอมที่บริษัทนะแล้วก็เรียกว่าเป็นคนฝั่งงานครีเอทีฟละกันงานคอนเทนต์งานตัดต่องานกราฟิกอย่างเงี้ยที่บริษัทนะฮะก็
อืม อืม
จะเริ่มมีคอนเทนต์ที่อยากจะชวนคนอื่นๆมานั่งคุยด้วยแหละเหมือนแบบชวนน้องแฮมมาชวนกระหล่ำมาจะได้ไม่น่าเบื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังฉันจ้ออยู่คนเดียวก็คือมีคนมาร่วมจ้อด้วยนะคะ
ถูกต้อง จริง แล้วก็เหมือนฉันเอาปัญหาที่ทุก ๆ ท่านถามกันมาในคอมเมนต์จะเอามาถามเผื่อให้ทุกคนด้วยในที่นี้นะคะ
ถูกต้อง เอามามอยมาจอยกันซึ่งสำหรับในส่วนของตอนนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่ว่า
ทำคอนเทนต์ทำยังไงให้แบบได้บ่อย ๆ เลย
เออ
เออ
อันนี้คุยกันแบบเอาแบบให้มันรู้เรื่องเลยคือคอนเทนต์อะมันยุคนี้มันไม่ได้แข่งที่คุณภาพอย่างเดียวปริมาณก็ต้องได้
จริง อืม ใช่
เมื่อไรก็ตามทำเกมของคุณภาพได้แล้วเกมของปริมาณก็ต้องตามมาจะมาทำเหมือนสัปดาห์หนึ่งแบบตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่รอดละเธอฉันทำ
อืม
YouTube เนี่ยช่วงแรกๆใช่ไหมฉันทำทุกวันร้อยวันร้อยตัวตอนนี้ฉันทำเดือนหนึ่งประมาณ
อืม เออ
สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวฉันก็สู้ชีวิตเหมือนกัน
เออ
TikTok ฉันลงก็คือหกตัวอย่างเงี้ย
อืม
ต่อวันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าต่ออาทิตย์นะจ๊ะ
อืม
Facebook ฉันลงประมาณเกือบสิบโพสต์อะ
อืม
ต่อวันอย่างเงี้ยเราก็จะมาคุยกันว่าเออแล้วมันทำยังไงแล้วมันถึงจะทำได้บ่อยนะ
อืม
แต่ก่อนอื่นนะอ่ะเธอพนมมือขึ้นมาแล้วเธอก็กราบที่อกของพ่อพ่อแม่ทุกคนให้ช่วย
ค่ะ <chuckles>
subscribe เพราะว่าตอนนี้เราไปจนถึงหลัก สามหมื่นละ
ถูกต้อง
เหลืออีกแค่ เจ็ดหมื่น เอง
นิดเดียว
นิดเดียวนะคะแล้วฉันบอกเลยนะว่าเธออาจจะคิดว่าโอ๊ยอีแอมมันจะเอาฟอร์ไปทำไมเยอะแยะเอาเป็นนั่นนู่นนี่นะ
อืม
ฉันน่ะแค่อยากจะทำคอนเทนต์ตอนหนึ่งที่จะได้บอกพวกเธอว่าเส้นทางจากศูนย์สู่แสนฟอร์
<chuckles> เออ
มันต้องทำยังไง
อืม
เธอนึกออกไหมฉันน่ะอยากแต่ฉันทำคอนเทนต์นั้นไม่ได้
อืม
เพราะว่าฉันยังไม่มีหลักฐานว่าฉันน่ะเจ๋งในสิ่งเนี้ย
ถูก
เออแต่ฉันน่ะอยากทำคอนเทนต์ว่าเฮ้ยการกวาดมันจะได้โล่ตัวนึงมามันทำยังไงว่าแล้วฉันสัญญาเลยถ้าฉันถึงแสนฟอร์นะฉันจะทำเป็นซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันมีขั้นตอนยังไงแนวคิดการจัดไฟแสงสีกล้องทุกอย่างให้มันเป๊ะได้แต่ฉันทำไม่ได้หรอกถ้าทุกคนไม่ช่วยกันกดฟอร์แต่ฉันไม่ได้จะเอาฟอร์ไปรับงานสปอนเซอร์นะเพราะเป็นผลพลอยได้
อืม อืม ค่ะ อืม
และฉันไม่ได้รวยจากเรื่องนี้ค่ะฉันรวยจากเรื่องอื่นค่ะฉันรวยจากการเปิดบริษัทค่ะแต่เรื่องนี้ฉันไม่ได้รวยแต่นี่คือความสุขของฉัน
เพราะว่าเธอทำมาแล้วในบ้าน TikTok ไง
บ้าน TikTok ฉันก็ทำแล้วว่าการทำแสนฟอร์ใน
เออ ถูก
TikTok นะเธอเห็นไหมจะมีคอนเทนต์ว่าแสนฟอร์ใน TikTok หมื่นฟอร์ใน ไอ จี อย่างเงี้ยฉันทำได้
ใช่
แต่ฉันทำคอนเทนต์แสนฟอร์ใน YouTube แสน sub YouTube ไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเออพ่อแม่ก็ชวนกดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ฟังกันยาวๆเลยค่ะ
ยังไม่ได้ อืม เลยค่ะ ทีนี้พอมันเข้าสู่คำที่เธอบอกว่ามันจะต้องทำบ่อย
อืม yes
ย้อนกลับไปก่อนตอนที่เธอทำช่อง TikTok แรก ๆ เธอลงบ่อยแค่ไหน?
อ่ะ ช่วงแรกเลยนะ คือฉันน่ะ
อืม
ตัดเองถ่ายเองช่วงที่หนึ่งเลยนะยุคที่หนึ่งนะยุคต่ำกว่าหมื่นฟอฉันถ่ายเองตัดเองใช่ไหมฉันก็ลงตอนนั้นวันละตัว
อืม ๆ อื ม ๆ
คือฉันตั้งสมมติฐานกับตัวเองไว้ว่า คือฉันเป็นคนที่ต้องมีอะไรมามา
อืม
drive ชีวิตเหมือนฉันต้องมีภารกิจอะ
อืม อืม
ฉันก็ตั้งภารกิจกับตัวเองว่า ฉันต้องทำทุกวัน
อืม
ไม่ฉันไม่ได้ตั้งภารกิจกับตัวเองว่าเป็นฟอร์หรือเป็นเงินไปเลยนะฉันตั้งภารกิจกับตัวเองว่า ฉันต้องทำทุกวันให้ได้
เพราะอะไรอะ?
เพราะว่าไม่งั้นฉันก็จะไม่อยากทำไง
อา
ฉันอะลงโทษและให้ให้กำลังใจตัวเองเสมอ เช่นฉันก็จะลงโทษตัวเองว่า ถ้าฉันนะลงทุกวันไม่ได้อะฉันจะแบบห้ามไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยฉันลงโทษตัวเองเลย แต่ถ้าฉันลงทุกวันได้ติดกันหนึ่งร้อยวันอย่างเงี้ย
อาๆ
ฉันก็จะให้กำลังใจตัวเองในการที่แบบฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตัวเองไปญี่ปุ่น
อา
เออเหมือนเนี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยฉันก็จะไปเกาหลี ก็เพราะว่าฉันอะสัญญากับตัวเองเอาไว้ว่า ถ้าฉันอะฮิตยอดใน TikTok เดือนละเออเดือนละล้านได้อย่างเงี้ย
อืม อา
ถ้าฉันทำเดือนละล้านได้ติดกันสามเดือนอ่ะฉันจะให้รางวัลตัวเองคือฉันเป็นคนที่ต้องลงโทษตัวเองและให้รางวัลตัวเอง ไม่งั้นฉันจะไม่อยากทำ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำได้บ่อยคุณเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะเธอให้กำลังใจตัวเองเช่นว่าเฮ้ยถ้าเธอทำหมื่นฟอร์ได้อย่างเงี้ยเธอจะกินหมูกระทะโอเค ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
อือ
เอาไปให้กำลังใจตัวเองเราจะได้เหมือนกับฮึดไงไม่งั้นหล่อนก็จะทำทุกวันได้ยังไงล่ะมันก็จะทำบ่อยไม่ได้ถ้าหล่อนไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองอย่างเงี้ยใช่ปะ
ๆ ๆ ๆๆ อืม อืม อืม
หลังจากนั้นฉันก็เริ่มมีทีมงาน
อืม
พอฉันมีทีมงานเสร็จปุ๊บมาฉันมีทีมงานคนแรกมาตอนนั้นน่าจะมีประมาณสักแสน sub ละ
อืม
ทีมงานคนแรกของฉันก็คือผู้ช่วยฉันก่อน
อืม
ฉันก็ไป train ผู้ช่วยฉันที่ผู้ช่วยฉันตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้แน่นอนแล้วเขาก็ไม่อยากทำเพราะเขาคิดว่างานครีเอทีฟมันเป็นงานที่มันเขาไม่เก่งอ่ะแต่ฉันก็บอกเขาว่า
อืม อืม
you ทำได้ ฉันก็สอนเขาจนกลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยเขาตัดคลิปฉันก็สิบนาทีเสร็จละ
อืม
เออมันก็ง่าย แล้วพอเป็นผู้ช่วยเราเขาอยู่กับเราตลอด มันก็ทำให้มีคอนเทนต์ real time ได้ตลอด ซึ่ง
อืม
คอนเทนต์ที่ engagement ดีก็คือ real time จากคุณแม่
อืม
real time จากก็ปัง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 สู่จักรวาลอันไกลโพ้นเลย มันก็ทำได้จะนึกออกปะเนี่ยก็เป็น feel นี้ จากนั้นพอฉันเริ่มมีทีมงานต่อมาฉันก็มีทีมงานที่เริ่มทำเป็นทีมงานกราฟิก ทีมงานคอนเทนต์แล้วก็ทีมงานที่มาช่วยฉันทำ YouTube แล้วก็ทีมงานที่มาช่วยฉันทำ
อืม
TikTok คือมันเหมือนกับมีหนึ่งคนอะแยกแพลตฟอร์มเลย
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้น key ของการทำเรื่อยๆก็คือต้องเป็นหนี้
โอเค
ทุกครั้งที่เธอมีภาระของคนอ่ะฉันจ้างคนมาเสร็จฉันก็เป็นหนี้แล้วอ่ะ
อืม อืม
ฉันจ้างมาก็เอาตายแล้วฉันมีภาระติดตัว น้องสาวฉัน
อืม
ปกติตัดถ่ายทำคลิปเองตลอด
อืม
แล้วก็ลงบ้างไม่ลงบ้างเป็น feel ฉันก็บอกว่าไปจ้างเลย ฉันก็บีบบังคับให้นางจ้างเลยนะนางก็จ้างตัดต่อมาคนนึงเลย เงินเดือนแบบหลักหมื่นอะจ้างตัดต่อมาคนนึงปึ้งแล้วให้ทำปรากฏว่าขยันลงวันหนึ่งสี่คลิปไปเลย
อืม เออ อุ๊ย
ก็มีลูกน้องอะ
อา ๆ ๆ ๆ
ก็ต้องทำไม่ทำไม่ได้เพราะแบบเห็นมันว่างไม่ได้แล้วแม่งต้องหาอะไรมันทำ
อา
นึกออกปะอืมจะทำได้ต่อเนื่องเนี่ย ฉันคิดว่าหัวใจของทีมงานเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็การตั้ง challenge กับตัวเองก็สำคัญเหมือนกัน และถ้าจะทำได้ต่อเนื่องนะ key ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะใครเห็นด้วยก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย
อืม
คุณต้องทำจนคุณเจอจุดที่คุณชื่นใจ ฉันใช้คำนี้
จุดที่ชื่นใจ เช่น
เช่น มีคนเม้นบอกว่าดีจังเลยค่ะทำไปเรื่อยนะคะอย่าหยุด มีคนเม้นฉันใน YouTube อย่างเงี้ยฉันหยุดทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
นึกออกไหม
อืม
มีคนเม้นบอกฉันใน TikTok มีคนเม้นบอกฉันตรงนู้นตรงนี้
อืม
เหมือนลูกศิษย์เราคนหนึ่งอะทำคอนเทนต์ก็ใช้สูตรเราใช่ไหมเราเราไปถ่ายให้ตัดให้ใช้สูตรเรา คลิปติดร้อยมาโดยตลอดอยู่ดีๆได้แสนวิว
อืม อืม
สมัยก่อน สองร้อย สามร้อย ไม่เคยเกิน หกร้อย
อืม
พอมาเราทำให้ได้แสนวิว จากนั้นเป็นต้นมา ทุกวันนี้เขาลงวันละสามตัว
ตื่นเช้ามาทำเลย
สมัยก่อนก็คือคุณแอมไม่มีทางทำหรอกจะเอาเวลาจากไหนตอนนี้เวลามาเยอะเลย
เออ ๆ ๆ
คือคุณต้องได้อะไรชื่นใจ ได้อะไรเป็นกำลังใจให้กำลังใจของเธอคืออะไรในตอนที่เธอทำช่องอ่ะเดี๋ยวเอาช่องขึ้นให้ดูกดไปตามนางด้วย
อืม อืม อา <chuckles> ขอบคุณค่ะ ก็จริง ๆ มันเป็น พวก ก็ยอดวิว คนเม้นต์ เอาคนเม้นต์เป็นหลักเลย เออ
อ่ะคอมเมนต์ไหนที่จำได้บ้างไหมเมนต์ประมาณยังไงที่เธอจำได้
เหมือนแบบ "อุ๊ย ชอบจังเลยค่ะ เข้าใจง่ายจังเลย" อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ชื่นใจไง
ใช่
ได้เงินไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เงินแต่มันชื่นใจ
ถูก
มันดีต่อใจเมื่อคุณดีต่อใจเสร็จคุณจะอยากทำและโดยส่วนมากถ้าทำคอนเทนต์ไม่เลิศทำ YouTube ไม่เลิศ ไอ จี ไม่เลิศ TikTok ไม่เลิศปุ๊บอะแล้วมันจะดีต่อใจไหมล่ะมันก็ไม่มีใครมาเม้นแบบนี้เมื่อไม่มีใครเม้นแบบนี้เธอจะรู้สึกว่าเราจะทำไปทำไมอะ
อืม
เงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่กว่าเธอจะได้เงินกับการทำคอนเทนต์กว่าฉันจะได้เงินจาก YouTube เนี่ยกว่าจะมีคนมาสปอนเซอร์ฉันนะ
อืม อืม
ฉันต้องทำกี่คลิปกว่าฉันจะมี
สาม ปีได้มั้งอะ
เธอนึกออกไหม
ใช่ไหม?
มันต้องเป็นปีๆเป็นสองปีเป็นสามปีหลักปีกว่าฉันจะได้ตังค์อะแต่คุณฮีลใจจากเรื่องนี้ได้นะคุณจะอยากทำตลอดไป
เออ อื
เธอต้องหาจุดที่จะทำให้เธอดีต่อใจฮีลใจแบบนี้ได้เธอถึงจะอยากทำต่อเนื่อง
ม อืม
คนอาจจะคิดว่าฉันจะมาสอนมาแบบเออทำต่อเนื่องต้องแบบว่าลงคลิปอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องเนี้ยถ้าเธอทำอย่างนี้ได้นะโอ้โหมันจะต่อเนื่องไม่ไหว
ก็ฉัน ฉันก็มองคล้าย ๆ เธอ
อืม
คือถ้าบอกว่าลงวันละ สอง ตัวแบบไร้จุดหมายนะ ก็ สอง ตัวไปเรื่อย
อืม
ๆ แต่ สอง ตัวแล้วเอาพลังจากไหนไปทำอะข้างในมันไม่ไหวอะ
ถูกต้อง โอ้โหการเป็นครีเอเตอร์นี่มันคือเกมของพลังนะเพราะมันคือเกมของการทำเลยคุณที่คุณไม่เห็นอะไรอ่ะ
เออๆ
บางทีทำไปเสร็จโอ้โหตัดต่อถ่ายทำแทบตายคนไม่ดูอย่างเงี้ย
อืม
ใจเราก็ไม่ได้ล่ะมันมันไม่ฮิวใจไงคุณแม่
ใช่
มันต้องไป feel heal จิต heal ใจอย่างเงี้ยมันถึงจะเลิศ
อืม แล้วเธอ แล้วเธอว่าแบบ <tsk> พวกคอนเทนต์ หรือว่า Format ที่มัน
อืม
เราสามารถจะทำได้บ่อย อย่างเงี้ย คือต้องเลือกแบบไหน?
จริงๆแล้วเนี่ยควรเลือกอันที่เราถนัดและชอบเช่นเธอชอบเล่น
อืม
TikTok เธอจะทำ TikTok เก่ง
อืม
ฉันเนี่ยบอกเลยนะฉันเป็นคนเก่ง ไอ จี น้อยสุดเพราะฉันเล่น ไอ จี น้อยสุด
อืม
ยิ่งเล่นน้อยฉันยิ่งไม่รู้แต่ฉันเก่ง TikTok เก่ง YouTube เก่ง Facebook เพราะฉันเล่นบ่อยเมื่อฉันเล่นบ่อยฉันดูบ่อยฉันก็สามารถเลือก
อืม
format ที่ฉันถนัดมาทำได้
อืม
การเลือก format ของการทำคอนเทนต์น่ะก็สำคัญจะทำได้บ่อยถ้าคุณเลือก format ที่คุณน่ะไม่มีศักยภาพในการทำเช่น YouTube เป็นคลิปยาวกว่าฉันจะได้คลิปหนึ่ง
อืม
YouTube เนี่ยมันผ่านกระบวนการเยอะ
อืม
format เนี่ยยากฉันก็อาจจะทำบ่อยมากไม่ได้แต่ถ้า format เป็นภาพนิ่งหรือ format เป็น
อืม
ไอ จี Story format เป็นการเขียน status ใน Facebook ฉันทำบ่อยได้ format เป็นการลงคลิปสั้นฉันทำต่อได้เธอนึกออกปะ
อืม
คือการเลือก format ก็สำคัญเราจะได้เลือก format ที่แบบเออมันโดนจิตโดนใจกับเรามันทำแล้วมันแบบตรงไปได้
อืม
อย่างเงี้ยทีเนี้ยถ้าอยากจะทำได้บ่อยกำลังใจได้ละ
อืม
เรียนรู้ format ที่เราอยากจะทำได้ละฉันคิดว่าจุดที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งเลยนะตัวเธอเองอะต้องต้องอยากทำคือไอ้ข้อแรกฉันมันคือบังคับนิดนึงเนาะมันคือเหมือนบังคับตัวเองให้ทำใช่ไหมแต่การจะทำได้บ่อยอะเธอต้องอยากและสนุก
อืม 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 แปลว่าเราก็ต้องหา Motivation หรือตัวกระตุ้นไหม?
motivation ฉันกระตุ้นไปแล้ว ก็อาจจะเกี่ยวประมาณนึง แต่ถ้าสมมติฉัน motivate แต่ฉันไม่ชอบมันอะเหมือนเธอ motivate ทำอะไรบางอย่างแต่เธอไม่ชอบอะอ่ะเหมือนเรื่องนี้เราก็ทำกับ partner เราอีกคนนึงแล้วก็บอกให้เขาทำ
อืมอืม
แล้วก็ motivate เขาว่าทำนะดีนะเก่งนะ แต่มันไม่ชอบอะ
ก็ เออ
ถ้าจะทำได้บ่อยนะนี่คือคุยภายใต้เกมทำได้บ่อยนะ
อือ ๆ
ก็ต้องชอบและอยาก
อืม
มันก็มันก็เลยต้องมีของที่ฉัน weight กันระหว่างที่ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบทำคอนเทนต์พากย์เสียง
อ้าว เหรอ
ไม่ชอบ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบพูดไปเลยพากย์เสียงฉันรู้สึกว่าฉันแบบฉันไม่ชอบอ่ะ
อืม อืม
ฉันก็จะไม่ทำฉันก็ทำไม่บ่อยเห็นไหมฉันไม่ทำพากย์เสียงบ่อยแต่ให้ฉันพูดไปเรื่อยตอบคำถามฉันชอบ ฉันชอบสอนฉันจะทำได้บ่อย
อืม
เธอก็ต้อง weight ไงอันนี้ทำได้บ่อยทำอันนี้ทำไม่ได้บ่อย weight ระหว่างตัวที่เธอไม่ชอบแต่ต้องทำ
โอเค
อ่ะเธอไม่ชอบทำสิ่งนี้แต่เธอต้องทำไม่งั้นช่องเธอไม่โต
อา
และชอบทำสิ่งนี้และอยากทำสิ่งนี้ ชอบทำอยากทำต้องทำสามอย่าง
ว้าว
เธอจะสามารถทำได้เรื่อยไป
โอเค
ทำได้ไม่หยุดทำได้ไม่หยุดทำยาวไป อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นหัวใจอีกข้อหนึ่งที่ฉันคิดว่าสลักสำคัญมากๆนะ ถ้าเธอจูนเรื่องนี้ได้นี่จะดี
จาก อืมอย่างของฉันตรงข้ามกับเธอเลย
อืม
ฉัน ไม่ ไม่ชอบพูดหน้ากล้อง เพราะว่ามันไม่ ไม่ ไม่ smooth แต่ถ้าเอามาพากย์เสียงอะ
อ่ะ
มันสามารถแก้ได้ไง มันทำได้บ่อย อาจจะอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่ะ อย่างเงี้ย เธออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเธอชอบอย่างนี้ เธอถนัดแบบนี้
อา
เธอสะดวกแบบนี้ สมมติว่าบางคนจะลงรูปใน ไอ จี ต้องแต่งรูปเยอะ
อืม
ต้องแบบเสียเวลาในการทำก็ทำบ่อยไม่ได้ อย่างเงี้ย แต่บางคนก็คือลงได้เลย
อืม
เห็นไหม
อืม
เพราะเราคุยกันที่เกมของการทำบ่อย
อืม
ตั้งต้นที่คุณภาพ แล้วทำยังไงก็ตามให้มันบ่อยๆๆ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 ๆที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้
อ
อันนี้จะดีกับทุกคืน
ม
ดีกับคุณ ดีกับฉัน ดีกับใจ ดีกับทุกสิ่งอย่างเลย เห็นไหม แล้วก็เอาเรื่องนี้มาทำได้อีกเหมือนกัน
การมีทีมงานมีส่วน ท สามารถที่จะทำให้ทำได้บ่อยไหม?
มีอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันคุยว่ามีทีมงานมันเหมือนเรามีภาระ เราต้องทำให้บ่อยใช่ไหม
เออ ๆ ๆ
แต่การมีทีมงานเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึกเรามีภาระอย่างเดียว แต่ว่าของบางอย่างเราไม่ถนัด
อืม
และถ้าสมมติคุณเก่งบางอย่าง เช่นถ้าเธอทำกับข้าวเก่ง
อืม
เธอไม่ควรเอาเวลามาตัดคลิป
อา ก็
เธอควรเอาเวลาไปทำกับข้าว
อืม
ให้เยอะที่สุด คือเราเก่งอะไรอ่ะในคอนเทนต์อ่ะ เอาเวลาไปทำสิ่งนั้นดิ เหมือนฉัน ฉันพูดเก่ง
อืม
ฉันสอนเก่ง
อืม
คนอื่นเขาบอกนะว่าฉันพูดเก่งสอนเก่ง ฉันไม่ได้อวยตัวเองนะจ๊ะ คนอื่นบอกว่าฉันพูดเก่ง ฉันสอนเก่ง ฉันก็ควรเอาเวลาไปพูดไปสอนแต่ไม่ควรเอาเวลามานั่งตัด
อืมอืม อืม
ในช่วงก่อนหน้าที่ฉันจะมีทีมงาน ฉันก็พูดสอนไป ฉันก็เลยทำได้แค่วันละตัว
อืม
แต่ตอนนี้ฉันทำวันละห้าหกตัวได้ เพราะว่าฉันชอบพูดอ่ะ ฉันสอนได้อะ เมื่อกี้เราเพิ่งถ่ายคอนเทนต์ไป
<clears throat>
เมื่อกี้ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้เนาะ
อืม
ถ่ายไปแล้วอะสิบแปดตัวเมื่อกี้
ว้าย
แต่ฉันชอบไง ฉันชอบฉันน่ะทีมงาน
อืม
ฉันก็ส่ง energy มาให้ฉันก็
อือ ๆ
จะอยากทำ เก่งอะไร เอาเวลาทำสิ่งนั้น
โอเค
แล้วมันจะทำให้คุณทำคอนเทนต์ได้บ่อย นี่เราคุยภายใต้จะทำบ่อยนะ
อา ถูกต้อง
เราไม่ได้คุยภายใต้คุณจะเป็น solo creator ทำคนเดียว ไม่ได้คุยแบบนี้นะ เราคุยภายใต้ว่าแกอยากจะทำได้บ่อย
อือๆ
แกอยากชนะเกมเนี้ย เช่น เธอเนี่ยเป็นคนทำกราฟิกเก่ง
อืม
เธอควรเอาเวลาไปทำกราฟิกไงแล้วมีคนมาถ่ายตอนเธอทำกราฟิกแล้วไปทำเป็นคอนเทนต์ให้ไง
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าเธอทำกราฟิกไปด้วยแล้วตัดไปด้วยชาติไหนเราจะมีคอนเทนต์ลง
อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะกังวลแหละ
อืม
ก็คือเป็นโซโลมาก่อน แต่พอ
อ่าเป็น solo creator
จะเริ่ม พอจะเริ่มมีทีมงานคิดเยอะแล้ว
อืม
จะจ้างดีไหม
ฟรีลงฟรีแลนซ์เยอะแยะ
เออ
แล้วถ้าคุณไม่เคยจ้างคุณไม่เคยประสบกับการเสียเงินคุณจะไม่เคยเจอว่าความรู้สึกของการเสียตังค์เป็นยังไงในการจ้างคนอ่ะ
อือ ๆ ๆ
เออเออเข้าใจปะเธอเล่นเกม solo creator เธอก็ไม่เคยรับรู้ความรู้สึกแต่ถ้าเธอเล่นอีกเกมหนึ่งเธอก็ไปอีก way นึงได้
อืม
มันมีหลายเกมให้เธอเล่นเธอไม่จำเป็นต้องเล่นในเกมแบบเกมใดเกมหนึ่งอ่ะเธอเลือกได้ว่าเธอจะไปเกมนี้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 ซึ่งสูตรของฉันก็คือฉันไปทุกเกม
อืม อืม
เกม solo creator ฉันก็ทำเพราะฉันก็ลงเองเกมทีมงานฉันก็เล่น
อืม
เกมคอนเทนต์คุณภาพเกม YouTube เกม TikTok ฉันเล่นทุกที่ทุกทาง
อืม อืม
แล้วยิ่งคุณทำได้บ่อยยุคของ branding นะมันคือการสร้างภาพจำถ้าคุณทำได้ไม่บ่อยฉันจะจำอะไรเธอ
ก็จริง
ฉันก็ไม่มีอะไรให้จำให้จำเธอถูกปะแต่ถ้าทำได้บ่อยเธอทำได้บ่อยฉันก็จะจำได้ว่าเธอเก่งกราฟิก
อืม
เหมือนฉันทำ YouTube เนี่ยกว่าที่ทุกคนจะมาเริ่มบอกฉันว่าขอบคุณคุณแอมนะคุณแอมเก่งจังเลยจังถ้าฉันทำห้าตัวคนจะจำฉันได้หรอ
อืม
ก็ไม่ได้ฉันลง reel วันละตัวถึงสองตัวแล้วฉันก็ลงคอนเทนต์ปกติอีกคนก็เลยจดจำได้ว่าอ๋อคุณแอมเขาเก่งเรื่องประมาณนี้เขาทำเรื่องประมาณนี้ได้ดีเกมของปริมาณจะช่วยสร้างภาพจำให้กับทุกคน
อืม อา แล้วฉันคิดว่า ถ้าทำได้ถี่เนี่ย บางคนอาจจะแบบพอทำถี่ปุ๊บ
อืม
คุณภาพตก
อืม
ทำไงอะ?
ถ้าสมมติว่าทำถี่คือก่อนที่จะทำถี่อ่ะเกมคุณภาพต้องได้สมมติเกมคุณภาพของเธอคือสิบคะแนน
อืม
ให้เธอทำจนเชี่ยวชาญก่อนคือมันเหมือนว่าเธอตัดคลิปแบบสิบมันเหมือนช่วงแรกที่เธอหัดตัดคลิปอะเธอใช้ชั่วโมงหนึ่งแต่พอเธอหัดไปเรื่อยๆเธอจะเหลือสิบนาทีให้เธอทำเกมคุณภาพอะจนได้เวลาที่ดีที่สุดในการทำงานไม่งงนะ
อืม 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 ไม่งง
อ่าทำเกมคุณภาพปั๊บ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 จนได้เวลา
ๆอา
ที่ดีละจากสมัยก่อนสองชั่วโมงจนทำฉันทำเหลือสิบนาที
อืม
แล้วเมื่อได้สิบนาทีเสร็จอะให้เธอคูณไปว่าแล้วเธอจะทำเกมปริมาณได้กี่ตัวเกมคุณภาพตั้งต้นแล้วเกมปริมาณตามมา
อืม อืม
แล้วเธอจะไม่กลัวเลยว่าคุณภาพจะ drop
อืม
เพราะว่าเธอตั้งที่เกณฑ์ของคุณภาพแล้วถ้าเกมคุณภาพของเธอคือสิบเธอก็มาดูว่าขีดจำกัดของเธอคือทำได้ห้าตัวให้ทำแค่ห้าตัวแต่ถ้าเธอเริ่มทำตัวที่เจ็ดปุ๊บแล้วคุณภาพ drop ไม่เอา
อา โอเค
ขอให้คุณภาพมันอยู่อย่างยืนยงนี่แหละ
โอเค แปลว่าเราจะวัดจาก พอคุณภาพเริ่มดร็อปปุ๊บ อาจจะไม่ใช่แล้ว
อืม บ่ใช่บ่แม่นละ
อืม
เห็นไหมคะทุกคนและนี่ก็คือการทำคอนเทนต์ที่ถ้าเธออยากจะทำเชิงปริมาณ
อืม อืม
อยากจะทำได้บ่อยเกมของคุณภาพอีกเรื่อง
ค่ะ
นี่คือเกมของปริมาณ
ปริมาณ
ถ้าอยากจะทำเกมของปริมาณให้สำเร็จนะฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องพวกนี้แหละดูทีมงานซิเนาะดูตัวเองทำสิ่งที่ชอบหรือเปล่า
อืม ถูก อืม
ดูหา motivation ในตัวเองซึ่งเป็นสูตรที่ฉันฉันใช้เองกับตัวเองเธอลองตั้ง motivation ก็ได้
ค่ะ
นะคะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิว่าคนตั้ง motivation กับตัวเองกันบ้างไหมหรือถ้าจะตั้งจะตั้งอะไรแล้วฉันเคยตั้งเป็นเรื่องเรียบง่ายมากนะแบบถ้าจะทำเรื่องนี้ได้อะฉันจะได้เล่นเกมหนึ่งตา
เออ เหรอ
ใช่
ง่ายแบบนั้นเลยเหรอ?
แต่ถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะห้ามเล่นเกม แล้วฉันก็เอาเรื่องนี้ไปบอก partner ฉันไปบอกคนอื่น ว่าแบบมึงต้องห้ามกูทำเรื่องนี้นะ
อา
อันนี้มึงต้องไม่ซื้อให้กู
อา
อันนี้กูต้องไม่ได้ ถ้ากูทำไม่ไม่คิดตามตามตรงนั้นนะเราก็จะ motivate ตัวเอง
อืม
เนี่ยทุกคนก็ทำตามได้ ก็เป็นคอนเทนต์อีกตัวหนึ่งที่อยากจะทำนะฮะ ก็ถ้าชอบนะไม่รู้ว่าชอบไหมช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยยายกระหล่ำจะได้มาบ่อยๆ
อือๆ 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 ใช่
ถ้าชอบเหมือนแบบสองคนคุยกันคือไม่รู้ว่าเธอชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเธอชอบเธอก็เมนต์บอกหน่อยว่าอุ้ยสไตล์นี้ดีจัง
อา
หรือถ้าไม่เอาอ่ะคุณคุณแอมพูดคนเดียวดีกว่าบอกได้หมด
อืม
เราเป็นสังคมอุดมปัญญา
อืม
อะไรที่คุณคิดว่าดีไม่ดีก็ช่วยบอกเรา
อืม
เราจะได้เอาไปทำปรับปรุงแก้ไขอุ้ยคุณกระหล่ำมาสนุกดีจังค่ะ
อืม
มาอีกนะ หรืออยากให้คุณกระหล่ำเอาเรื่องนี้มาพูดหน่อยเพราะว่ากระหล่ำเขาจะยืนมุมของครีเอทีฟมุมคอนเทนต์
ค่ะ
มุมเรื่องของการตัดต่อทำเขาเป็นเอ่อ head art director
อืม
อย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าต้องทำอะไรแบบนี้บ้าง หรือคุณกระหล่ำมาสอนทำ packaging ซิอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มานะคะแอมก็จะพยายามให้คนอื่นๆรอบตัวเนี่ยเรามาลองทำคอนเทนต์ด้วยกันก็
หรือถ้าใครมีคำถาม อยากสงสัยเรื่องไหน อยากจะฝากมาถาม เดี๋ยว เดี๋ยวจะรัดคำถามเอามาให้ถามให้เลย
yes อ่า
แบบนี้เลย
แล้วก็จะมีช่องคุณกระหล่ำนะชื่อช่องว่าอะไรคะใน TikTok
พี่แหลมทำอะไรคะ?
พี่ได้ทำอะไรคะสอนเกี่ยวกับอะไรคะ
อาๆ อ่า ถ่ายทำตัดต่อค่ะ
นี่ถ้าอยากตัดเก่งถ่ายเก่งก็ไปติดตามช่องนี้ไปได้เดี๋ยวเราเอาลิงก์แปะไว้ให้ด้วยแล้วก็เอาช่องนะฮะเธอก็ไปตามเธอไปตามเสร็จเธอก็ไปบอกด้วยว่าตามมาจากบ้านแดงคุณแอมค่ะเขาจะได้รู้นะคะจะได้เป็นคอนเทนต์ปังๆได้ทำกันแบบนี้นะคะ
อื มๆ ค่ะ นะ ค่ะ
เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ไลค์แชร์ทุกอย่างด้วยฉันอยากทำคอนเทนต์แสน sub มากค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ